มาดูงานเขียนอีกประเภทหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นงานร้อยกองนะครับ งานแบบนี้จะเป็นงานร้อยแก้วแล้วแหละ งานร้อยแก้วประเภทนี้ที่เราหยิบยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย เราเรียกว่าเป็นงานเรื่องสั้นนะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า short story เมื่อมันเรียกว่า short story ดังนั้นน่ะ ความหมายของมันนะครับ ก็เป็นไปตามคำใช่ไหมเรื่องมันสั้น นะครับ เราก็เรียกว่าเรื่องสั้น short story มันก็ต้อง short น่ะ มันก็ต้องสั้นนะครับ เรื่องราวที่มันเล่าสั้นๆน่ะนี่คือนิยามของเรื่องสั้น ถามว่าแล้วเรื่องสั้นเนี่ย มันสั้นสักแค่ไหนอะถึงจะเรียกว่าเป็นเรื่องสั้นนะครับทำยังไงมันถึงจะไม่ถือว่ายาวเกินไปนะครับเขาก็มีการกำหนดอยู่ว่ากำหนดเป็นช่วงนะนะครับ ช่วงนี้มันไม่ได้ตายตัวเป๊ะๆนะกำหนดเป็นช่วงเนี่ยให้เราพอประมาณได้เฉยๆช่วงของคำเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หมื่น คำ หากว่าสั้นกว่านี้มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกในปัจจุบันว่าเป็น flash fiction นะครับ flash fiction ก็คือเป็นงานเขียนขนาดสั้นมาก แล้วก็ถ้ายาวกว่า หมื่น คำเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นนวนิยาย ในช่วงรอยต่อระหว่างหมื่นคำเนี่ยน้อยกว่าหมื่นคำเล็กน้อยหรือว่ามากกว่าหมื่นคำเล็กน้อยเนี่ย บางทีเราก็จะเรียกงานพวกนี้ว่าเป็นเรื่องสั้นขนาดยาว หรือไม่ก็เป็นนวนิยายขนาดสั้น แล้วแต่ว่าลักษณะมันเป็นเรื่องสั้นมากกว่า หรือนวนิยายมากกว่านะครับ ถ้าเป็นลักษณะของเรื่องสั้นเนี่ยมันจะมีความกระชับ แล้วจะมีแก่นเรื่องเดียว นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนวนิยายเนี่ยมันจะมีลักษณะของการพรรณนามากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องราวมันจะเน้นการบรรยายพรรณนาที่มัน มันทอดยาวออกไปนะครับ มีตัวละครจำนวนมากกว่านะครับ อาจจะมีแก่นเรื่องมากกว่าหนึ่งแก่นก็ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องสั้นเนี่ย มันจะถูกบังคับโดยในนะครับ โดยปริยายอ่ะเนื่องจากว่ามันมี พื้นที่ในการเขียนน้อยใช่ไหมครับ มันสั้นอ่ะ ดังนั้นอ่ะ มันจึงมีรูปแบบเฉพาะของมันอ่ะที่มีความกระชับ เน้นไปที่แก่นเรื่องมากกว่าการพัฒนา แล้วก็มีตัวละครไม่มากนะครับ บางครั้งมีตัวเดียว ส่วนใหญ่ก็จะมีสัก สองสาม ตัวเนี่ย ตัวละครเด่นๆหลักๆนะนะครับ อาจจะมีตัวละครมากๆ แต่ว่าถ้ามีตัวละครมากเมื่อไหร่เนี่ย ตัวละครที่มีความสำคัญเป็นตัวเอกจริงๆมันก็จะมีไม่กี่ตัวอยู่ดีแหละ แล้วก็สามารถอ่านจบได้ภายในครั้งเดียว อ่านจบได้ภายในครั้งเดียว บางทีก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีอ่ะ จะยาวแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความยากและความยาวนะครับ จะใช้เวลาอ่านนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับความยากและความยาวของเรื่องนั้น คราวนี้ตัวของเรื่องสั้นเนี่ยมันมีลักษณะที่คล้ายกับนวนิยายมาก จะเรียกว่าเป็นมันเป็นการประพันธ์เรื่องแต่งเรื่องแบบเดียวกันเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามีความแตกต่างกันที่ขนาดว่ามันสั้นกว่า แล้วก็โครงสร้างของมันกระชับกว่า การเล่าเรื่องเน้นไปที่ธีมเดียวแก่นเดียวอะไรแบบนี้ ในสมัยก่อนเรื่องสั้นน่ะมันจะได้รับการเผยแพร่หลักๆอ่ะอยู่ในหน้าวารสารหรือนิตยสาร แต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ เพราะว่าวารสารหรือนิตยสารเนี่ยมันน้อยลงมากๆแล้วในแผงเนี่ย แล้วก็จะมีการนำมาจัดพิมพ์รวมเล่มกัน การที่เอามาจัดพิมพ์รวมกันเป็นเล่มเนี่ย เราก็จะเรียกว่าเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้น รวมเล่มนะไม่ใช่รวมเริ่ม อันนี้ผมพิมพ์ผิด รวมเล่มก็จะเรียกว่ารวมเรื่องสั้นนะครับ งานเขียนรวมเรื่องสั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสาขาหนึ่งนะครับของ การมอบรางวัลวรรณกรรมซีไรต์เหมือนซีไรต์เนี่ยมันจะมีอยู่สามแขนงสามประเภทก็คือรวมเรื่องสั้นนวนิยายแล้วก็กวีนิพนธ์หมุนเวียนกันไปเนี่ยสามประเภทเนี่ยปีนี้เป็นเรื่องสั้นปีหน้าก็เป็นนวนิยายปีต่อไปเป็นกวีนิพนธ์อะไรแบบนี้หมุนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในแขนงหนึ่งของวรรณกรรมซีไรต์แสดงว่าเรื่องสั้นเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆแหละนักเขียนที่เราหยิบยกมาเป็นตัวอย่างคนแรกนะครับก็คือริวโนสุเกะ อาคุตากาวะนะครับริวโนสุเกะ อาคุตากาวะเนี่ยเป็นนักเขียนชาวญี่ปุ่นที่มีบทบาทสำคัญมากๆกับวงวรรณกรรมญี่ปุ่นนะครับเขาก็มีชีวิตอยู่ในช่วงนู้นนะครับตั้งแต่คศหนึ่งแปดเก้าสองถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ดนานมาแล้วอ่ะเขาตายปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดเนี่ยคือตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าการเขียนของเขาเป็นงานเขียนแบบ แบบที่รับอิทธิพลมาจากตะวันตกเต็มๆเลยนะคือรูปแบบการเล่าเรื่องอ่ะมันเป็นตะวันตกแต่ว่าเนื้อในเนื้อหาวิธีคิดอ่ะมันเป็นญี่ปุ่นคราวนี้เขาก็จะมีชีวประวัติของเขาซึ่งค่อนข้างที่จะแปลกอยู่เหมือนกันนะครับเขาก็เป็นลูกพ่อค้านะครับผู้พ่อค้าเกิดที่โตเกียวนี่แหละแล้วก็หลังจากที่เขาเกิดมาได้เก้าเดือนเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยเสียสตินะครับกลายเป็นคนวิกลจริตเข้าซึ่งไม่รู้ว่าการที่แม่เขาเป็นแบบนี้จะมีผลต่อจิตใจเขาหรือเปล่านะเพราะว่า หลังจากที่เขาเขียนงานมากๆถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ถึงจุดสูงสุดของของจะเรียกว่าของฝีมือการเขียนเลยก็ว่าได้เนี่ยในขณะที่เขายังรุ่งเรืองอยู่ เขาก็ฆ่าตัวตายครับในวัยเพียงสามสิบห้าปีเท่านั้น นักเขียนญี่ปุ่นเนี่ยจะฆ่าตัวตายกันเยอะมากไม่รู้ทำไมเยอะจริงๆ แล้วในภายหลังเนี่ยเพื่อนนักเขียนของเขาก็คือคันคิคุชิเนี่ย ก็ได้เอาชื่อเขาเนี่ยไปตั้งเป็นรางวัลวรรณกรรมที่สำคัญที่สุดรางวัลหนึ่งในญี่ปุ่นชื่อว่า รางวัลอาคุตากาวะรางวัลอาคุตากาวะเนี่ยจะมอบรางวัลให้กับงานเขียนที่มีความโดดเด่นประจำปีนั้นอ่ะปีละสองครั้งนะครับสองรอบเลยอ่ะปีนึงสามารถมอบรางวัลใหญ่ๆได้สองครั้งเนี่ยคือมันสะท้อนอยู่ว่า งานวรรณกรรมญี่ปุ่นแวดวงวรรณกรรมญี่ปุ่นเนี่ยแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ก้าวหน้ามากเจริญเริ่มต้นมานับหนึ่งนะมา รวดเร็วนะครับรวดเร็วก่อนก่อนเราอยู่พอสมควรอ่ะคราวนี้ในงานเขียนของญี่ปุ่นในยุคโบราณเนี่ยก็แข็งแรงด้วยนะนะครับแข็งแรงมาตลอดเลยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในเรื่องของวรรณกรรมงานเขียนของอาคุตากาวะที่โดดเด่นก็อย่างเช่นเรื่องสั้นชื่อว่าราโชมอนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องในป่าละเมาะนะครับมีเรื่องจมูกมีเรื่องใยแมงมุมถ้าพวกเราเข้าไปดูในโฟลเดอร์งานเขียนที่ผมแปะไว้ให้ใน e-learning อ่ะผมก็จะแปะไว้ให้สองเรื่องเหมือนกันก็จะมีเรื่องในป่าละเมาะแล้วก็เรื่องจมูกอันนี้เรื่องราโชมอนกับในป่าละเมาะเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าจะมีผู้กำกับนะครับผู้กำกับภาพยนตร์ชาวญี่ปุ่นระดับตำนานเหมือนกันชื่อว่าอากิระคุโรซาวะอากิระคุโรซาวะเนี่ยเขาเอาเรื่องราโชมอนกับเรื่องในป่าละเมาะเนี่ยมารวมกันราโชมอนมันคือประตูผีนะครับส่วนในป่าละเมาะเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในป่าซามูไรคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในป่าแล้วก็ทางการพยายามที่จะสืบสวนนะครับหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงกันแน่แต่ว่าเนื่องจากว่าในป่าเนี้ยมันไม่ได้มีใครเข้าไปอ่ะคนที่เข้าไปแล้วเห็นเหตุการณ์ว่าซามูไรตายยังไงอ่ะมันมีเพียงสามคนเท่านั้นในโลกหนึ่งก็คือตัวซามูไรนั่นเองอ่ะสองคือโจรป่าคนที่สามก็คือเมียของซามูไร มีแค่สามคน คราวนี้พอเหตุการณ์เรื่องราวมันเกิดขึ้นไปแล้วนะ แล้วทางการพยายามสืบสวนนะปรากฏว่าเวลาไปสืบสวนแต่ละคนเนี่ยให้การไม่เหมือนกันเลย เหมือนหนังคนละม้วนน่ะ ตัวโจรก็บอกอีกอย่างนึง โจรบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าซามูไรเอง ตัวซามูไรก็บอกไปอีกอย่างนึง ซามูไรเนี่ยตายไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าเขาใช้การที่ไปตามร่างทรงมา แล้วก็ให้วิญญาณซามูไรมาประทับร่างทรง แล้วก็บอกเล่าอ่ะผ่านปากร่างทรงอะไรเงี้ย อีกคนหนึ่งก็คือตัวของเมียนะครับ เมียก็ไปให้การสารภาพบาปอยู่ที่วัดคิโยมิซึในเกียวโต ตัวเมียก็พูดอีกเวอร์ชันหนึ่งมาอีกไม่เหมือนกันเลย มันก็เลยเป็นประเด็นของเรื่องว่าความจริงจริงๆอ่ะตัวมนุษย์เนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะรู้ความจริงจริงๆได้ไหมนะครับ หรือว่าเวลาเรารับรู้เรื่องราวความจริงต่างๆของโลกอ่ะทุกคนก็จะรับผ่านแว่นของตัวเองอ่ะผ่านมุมมองผ่านโลกของตัวเองอ่ะไม่มีใครรับรู้เรื่องราวได้เหมือนกันเป๊ะๆเลย มันเป็นอย่างนั้นไป แล้วก็อีกคนนึงก็คือนักเขียนไทยนะครับ ชื่อว่า แดนอรัญแสงทองนะครับ แดนอรัญแสงทองเนี่ยเขามีชื่อจริงชื่อว่าเสน่ห์สังสุขนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเขาเขียนงานในเมืองไทยเนี่ยไม่ดังนะ แต่ว่างานของเขาไปดังที่ยุโรปที่ดังที่ยุโรปได้ก็เพราะว่ามีนักแปลชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อว่ามาเซลบารังนะครับเขาเป็นบรรณาธิการ บรรณาธิการที่ชื่อว่ามาเซลบารังเนี่ยเขาชอบอ่านงานวรรณกรรมไทยมาก เขาใช้ภาษาไทยได้คล่องแคล่วอ่ะ แล้วเขาก็หยิบงานวรรณกรรมไทยชิ้นที่เขาเห็นว่าโดดเด่นเนี่ยไปแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วหลายๆเรื่องอ่ะที่ได้รับการแปลเนี่ยก็ได้รับความนิยมในหมู่นักอ่านชาวฝรั่งเศสด้วย คือดังอ่ะ เรื่องที่ดังที่สุดก็คือเรื่องนี้ครับ เรื่องอสรพิษของแดนอรัญแสงทอง ตัวแดนอรัญแสงทองเนี่ยเขาจบทั้งด้านวรรณคดี วรรณคดีอังกฤษจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร มสวประสานมิตรเนี่ย แล้วก็มีผลงานมากมายทั้งนวนิยาย เรื่องสั้น แล้วก็งานแปล แต่ว่าเรื่องของอสรพิษนี่ดังสุดแล้ว เพราะว่าเขาได้รับรางวัลซีไรต์ด้วย จากรวมเรื่องสั้น ชื่อว่าอสรพิษและเรื่องอื่นๆ ในเวอร์ชั่นที่เขาแปลเป็นมาเซลบาลังเขาแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยได้รับการยอมรับมากซะจนตัวแดนอรัญแสงทองเนี่ยเขาได้รับเครื่องราชอ่ะชั้นอัศวินอ่ะจากกระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศสเลย ในขณะที่ในบ้านเราไม่ได้อ่านงานเขาฝรั่งชอบอ่านปุ๊บพอเรารู้ข่าวว่าเขาดังใน ในยุโรปในฝรั่งเศสเนี่ยเราถึงรื้องานเขากลับมาอ่านนะครับมันถึงกลับมาดังในประเทศไทยเนี่ยภายหลังนะครับนอกเหนือจากอสรพิษแล้วเนี่ยก็จะมีผลงานเด่นๆเรื่องอื่นอีกอย่างเช่นนวนิยายขนาดยาวมากชื่อว่าเงาสีขาวนะครับแล้วก็มีนวนิยายขนาดที่สั้นๆเนี่ยก็อย่างเช่นเจ้าการะเกดแล้วก็เดียวดายใต้ฟ้าคลั่งนะครับปีที่เขาได้รับรางวัลซีไรต์ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนนักเขียนอีกคนนึงนะครับคนสุดท้ายในหมวดของเรื่องสั้นที่เราคิดว่ามีความโดดเด่นแล้วก็เลือกที่จะหยิบมาแนะนำเนี่ยก็คือนักเขียนคนนี้ครับเขาชื่อว่าจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อลีอีกชื่อหนึ่งที่เขาใช้เป็นนามปากกาก็คือรอเรือในมหาสมุทรเขาเป็นนักเขียนที่เขียนงานได้หลากหลายแนวมากแนวที่เหมือนจะทำเงินให้เขามากที่สุดอ่ะจะเป็นนิยายวายนะเป็นนิยายวายนิยาย ชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเขาเองน่าจะชอบผู้ชายอยู่นะแต่ว่าเขาเขียนเรื่องได้หลากหลายไงเขาก็เป็นคนสมุทรปราการแล้วก็ไปเรียนภาษารัสเซียจากคณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยจุดสำคัญที่น่าสนใจของตัวเขาเนี่ยก็คือว่าเขาเป็นนักเขียนซีไรต์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนที่เขาได้รับรางวัลซีไรต์จากรวมเรื่องสั้นชื่อว่าสิงโตนอกคอกเนี่ยเขาเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แค่นั้นเองแต่ว่าในช่วงปี หกสิบ เนี่ยมันเป็นปีที่รางวัลซีไรต์เริ่มที่จะเสื่อมมนต์ขลังแล้วนะครับคนไม่ค่อยได้พูดถึงกันเท่าไหร่แล้วเป็นยุคที่คนเริ่มจะเข้ามาเสพงานเนี่ยทางโลกออนไลน์ซะมากกว่ามากกว่าการอ่านหนังสือถึงแม้ว่าหนังสือทุกวันนี้จะยังจะยังมีนักอ่านมากมายอยู่ก็ตามแต่นะแต่ว่าวรรณวรรณกรรมบ้านเราเนี่ยซึ่งเดิมไม่ได้เป็นแวดวงที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วเมื่อเทียบกับนานาชาติเนี่ยพอเข้ามาสู่ยุคดิจิทัลเนี่ยก็อย่างที่เราพูดกันไปก็คือมันก็ลดอิทธิพลลงอย่างมากนะครับตอนที่เขาได้รับรางวัลซีไรต์ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยมากๆก็ตามแต่กลับไม่ค่อยได้รับการพูดถึงเท่าไหร่เมื่อเมื่อเทียบกับยุคสมัยก่อนงานที่ผม เอามาแปะไว้ใน e-learning เนี่ยก็จะมีงานของนักเขียนคนนี้อยู่ด้วยสองชิ้นนะครับลองไปอ่านดูเดี๋ยวอ่านอ่านไปก็จะเจอเองนะครับ